ถ้าเราเอาเจ้า MG Gloster ตัวนี้มาเทียบกับ Toyota Fortuner ลองดูนะครับ จะพบว่ายาวกว่า Fortuner อยู่ถึง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร คุณผู้ชมครับ MG อินเดียได้ปล่อยทีเซอร์ PPV คันแรกของค่ายคือ MG Gloster ออกมาเห็นกันชัดๆแล้วนะครับ ตามที่เราเคยนำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้ว่า MG Gloster ตัวนี้คือตัวที่ทาง MG อินเดียจะเปิดออกมาชนกับ Toyota Fortuner แล้วก็วางตลาดขายกันประมาณสักตุลาคม สองพันยี่สิบ นี้ในประเทศอินเดียนะครับ MG Gloster เป็นรถอเนกประสงค์กระบะดัดแปลงหรือ PPV ที่มีพื้นฐานมาจากรถกระบะรุ่น Maxus T หกสิบ ในประเทศจีน หรือ MG Extender ที่เราคุ้นเคยกันในบ้านเรานั่นแหละครับ มากับความยาวที่มากกว่า ห้า เมตร ตัวรถรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบเดียวกับ Maxus D เก้าสิบ ของ SAIC Motor ที่ทำตลาดอยู่ในประเทศจีน แล้วก็ประเทศในแถบตะวันออกกลาง แล้วก็จะเป็นแบบเดียวกันกับเจ้า แอล ดี วี D เก้าสิบ ที่เห็นทำตลาดอยู่ในออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับ มิติตัวถังของ MG Gloster suv ตัวยักษ์คันนี้ก็จะมากับความยาว ห้าพันห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จะเห็นว่าถ้าเราเอาเจ้า MG Gloster ตัวนี้มาเทียบกับ Toyota Fortuner ลองดูนะครับ จะพบว่ายาวกว่า Fortuner อยู่ถึง สองร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้างกว่า Fortuner อยู่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็สูงกว่าอยู่ถึง สี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนฐานล้อก็ยาวกว่า Fortuner ถึง สองร้อย มิลลิเมตร เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าเจ้า MG Gloster ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Fortuner อยู่พอสมควรเลย หมายความว่าต้องการเอาเรื่องของความกว้างขวางสะดวกสบายภายในเข้ามาสู้เป็นด่านแรกแน่นอนนะครับ เหมือนกับ MG Extender ในบ้านเรานั่นเอง ส่วนเครื่องยนต์จริงๆทาง MG อินเดียก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับ แต่ว่าสื่อมวลชนในอินเดียก็คาดการณ์กันว่า MG Gloster ตัวนี้จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็ตัวเบนซิน โดยดีเซลจะเป็นแบบไบเทอร์โบให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร มากับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ส่วนตัวเครื่องเบนซินจะเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รูปร่างภายนอกจากที่เราดูจากการรีวิวของสื่อในประเทศอินเดีย แล้วก็ที่เปิดออกมาในทีเซอร์นะครับ จะเห็นว่าเจ้า MG Gloster ตัวนี้จะมากับไฟหน้า แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light อยู่ในตัว ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว มีหลังคาซันรูฟขนาดใหญ่เลยนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ MG Gloster นี่แทบจะเรียกได้ว่า ลืมภาพความเป็นกระบะ Extender กันเลยทีเดียว ส่วนภายในเนี่ยจริงๆแล้ว MG Gloster ไม่ว่าจะตอนที่มาเปิดตัวเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้ว หรือว่าในตัวทีเซอร์เนี่ย รวมทั้งสื่อในอินเดียก็ยังไม่มีรายไหนเลยนะครับ ที่จะได้เห็นภายในแบบจริงๆของตัวรถ นอกจากว่าจะใช้ความพยายามกล้องซูมเข้าไปจากภายนอกดูกันแค่นั้นเอง แต่ก็พอจะมองเห็นความหรูหรากันออกมาพอสมควร ถ้าจะอ้างอิงจากต้นฉบับของเขาคือ Maxus D เก้าสิบ ก็น่าจะพูดได้ว่า MG Gloster ก็มาด้วยกลยุทธ์จัดเต็มเรื่องความหรูหราดูแพงมาตั้งแต่ห้องโดยสารเลยทีเดียว ด้านความปลอดภัย MG Gloster ก็จะมากับออปชันความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยทั้งคัน และก็ระบบควบคุมการทรงตัว ในเวอร์ชันอินเดียเนี่ยตามข่าวว่ากันว่าจะให้ถุงลมนิรภัยมา หก ลูก มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเป็นต้นนะครับ ส่วนคำถามที่สำคัญก็คือ MG Gloster จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราหรือไม่ แม้ว่าเราจะเริ่มเห็นรถกระบะ MG Extender บนท้องถนนกันบ้างแล้ว แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ายอดขายยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ แต่กลับกันยอดขายด้าน suv ของค่าย mg เขาก็เรียกได้ว่ามาดีเลยทีเดียว เป็นไปได้นะครับว่า mg อาจจะเข็นรถอเนกประสงค์ suv Full Size ในร่างของ PPV คันนี้ลงสู้ตลาดในประเทศไทยซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเปิดตัวขายทำตลาดกันในอินเดียและประสบความสำเร็จมากๆ ก็ยิ่งจะมีโอกาสที่ทาง MG Gloster รถอเนกประสงค์ PPV พันยักษ์คันนี้จะได้มาลุยตลาดในบ้านเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วย สวัสดีครับ